เอาวันนี้ได้ใส่โบใหม่แล้ว ต้องออกไปลอง เปลี่ยนโบใหม่แต่สเปคเดิม เพิ่มโครงหลังปะ เพิ่มปะ
โค้งหลังใหญ่กว่าเปล่า
อ่ะโครงหลังใหญ่กว่าเก่า ดูด้านหน้า โห ไฟสวยสีชมพูเป็นไง เออ ห้องเครื่องสีแดงดำ ขึ้นรถก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เอาแล้ว วันนั้นออกไปไม่ถึงยี่สิบเมตรเทอร์โบระเบิด เฮ้ย มอไซค์มา ให้เขาไปก่อน
คันเร่งรถเหมือนไหวอยู่วะ
พี่แล้วหกล้อคันเบลเลอร์เบล่าพี่หลบตรงนั้นแล้วมันจะพ้นไหมคะ เออ เราต้องออกไป test ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาเอารถไป ถมที่หลังร้านแหละ ดูซิจะระเบิดอีกไหม
ขับไม่เคยขับ
เทอร์โบ
แซด เอฟ ด้วยเป็นไงวะเกียร์แซด
เออนี่เกียร์
เอฟ
แซด เอฟ นี่
นี่เกียร์หนึ่งเกียร์อะไรวะเกียร์หนึ่ง
ไม่คือ เกียร์หนึ่งเอา
โอเกียร์หนึ่งแม่งช้าได้ เฮ้ยเกียร์สี่ไอ้สัส
<laughs> เกียร์หนึ่งแล้วก็เกียร์สี่เลยเอา
ไม่ได้ไม่ได้เสียฟอร์ม
เอาไม่ได้ไม่ได้เสียฟอร์มหมดเอาเอาไหม
เกียร์รถหวยแม่งก็ดีทุกอย่างไอ้สัตว์ลมด้วยไอ้เหี้ยทำได้ไหมวะ เฮ้ยตีดีอะอะไรวะ
แซด เอฟ ไม่เคยเอา ชิชะชิชะใหญ่ หนึ่ง สองแล้วเอา สามแล้ว เออ เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคละ
อ่า
ห้าเลย
หก
โอ้เป็นไงเออ
เจ็ด
มีแปดใช่ป่ะ
เฮ้ยอันนี้เดินดีเว้ยเกี่ยวไว้โค้งเนี้ย
คงเบอร์นี้เดินดีไว้เออ ว้าว กระจกมันเป็นอะไรวะไฟฟ้าป่ะอ๋อไฟฟ้า ปิดกระจกก่อน แหมด้ามเกียร์นี้เท่เหลือเกิน
ขอแอปเข้าเลย
เออ
อีบ้ากูได้จะเก็บไปคืนเข้าจะเก็บยงเข้ามาได้อีก
<laughs> มันเลยอ่ะ
ว่าเกี่ยวรถแม่งรถมันเดินดีมันตั้งแต่เกียร์ลูกนี้ไหม
เออ รถเดินดีมากเลยใส่เกียร์ แซด เอฟ เนี่ย โอ้ยพุ่ง
แต่เสียงเสียงมันค่อยลั่นเหมือนเก่าอะเกล
เสียงแบบผู้ดีมากเลยตอนนี้
เออเสียงมันเงียบมากเลยอะมันไม่ค่อยลั่นเหมือนลูกเก่าอะเพราะลูกเก่าโค้งมันเล็กกว่าเสียงมันใต้กว่า
เออ เออ ไม่เป็นไรเกลเขาชอบสไตล์แบบเงียบๆเอา เอาเกียร์อะไรคะ เอาช่างเดี๋ยวสองอ่าอ่าถูกเว้ย
เดี๋ยวลอง
เอาไปเอา โอ้ย โอ้ สับเกียร์มันไปเลยเออ เป็นไง ผ่านตีนได้โอเคผ่านเทอร์โบลูกนี้
ในระดับ สี่ เอช เค นี่เลยเกลนี่แม่งแต่งเรื่องเลยอย่างเงี้ยระดับเนี้ย
เต็งหนึ่งเลยเออจะบอกว่าตอนนี้คันนี้เต็งหนึ่งเลยรุ่น ซี เอ เค
สี่ เค คุยและแปดเกียร์ไอ้สัส
แปดเกียร์ <laughs> สูบแล้วสองเกียร์ เออเจอสูบแล้วสองเกียร์เลย สี่สูบแปดเกียร์เป็นไง
ขับดีขึ้นไวเลยนะ
เออ ขับดีว่ะนิ่มดีด้วยแล้วก็เสียงผู้ดีผู้ดี ฉีกกฎใครว่าอะไรนะ ซี เอ เค ใส่เกียร์ แซด เอฟ ไม่ได้ขับไม่ได้วางไม่จบนี่เจอคันนี้เป็นไง
สเต็ปเลย
แซด เอฟเลยเออจบปิ๊ง
สบาย จบ ลากลูกสบายสบายเลย
ลากลูกด้วยนะไม่ใช่แบบ ซี เอ เค ธรรมดาลากลูกกันไปเลย เออ
ดูไหม
ดูไหมไม่ได้ห้ามดูไหม ห้ามดูไหมดูไม่ได้ เออดูไหมได้ไงอยู่ดีๆจะให้ดูไหม
หายเดินลึกกว่าเก่าเยอะเลยเกี่ยวเว้ย
เออท้ายเดินลึก
ตัดใจมึงเลยไอ้เหี้ยทีเนี้ย
สะใจมึงแหละเออ เออ
โป่งไม่ได้แล้ว
โค้งไม่ดัน อันเก้าโค้งลูกมันมันเล็กไงเราก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่
ไอเด็กเฮียนี่แต่งรถได้ดีจริงๆไอ้บ้า
ไอเด็กเคียดิ <laughs> เอาด่าไปดิ
ตกกลัวได้เมียมึงได้เด็กเฮีย
เออ
นายปล่อยโอตาย
อันนี้คำที่เมียเขาด่าเออ
เมียเขาด่าเมียเขาด่ากูไม่ได้ด่านะเว้ย
เออเมียด่านะกูไม่ได้ด่า
เมียบอกสวยเด็กเฮีย
เออ
นายรถชนตายไปซะตายตายไปไหนเด็กเฮีย
ลองเปลี่ยนจนได้ดีอ่ะ
อืม
เปลี่ยนแม่งทุกอย่าง
เฮ้ยเกมมันต้องเปลี่ยนแล้วตัวนี้นะเครื่องนี้ต้องสุดแล้ว
เออ ก็บอกว่าก็บอกว่ามันน่ะลองเปลี่ยนจนได้ดีไง
พอแล้วเกล อืม เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรของมันโอ้โหแม่
เออ ซากกระเบือเรือรบจริงๆคันนี้ รถมันคาดอย่างเดียวคาดอะไรสายทัก เพราะว่ายังเป็นสายยางอยู่
ไม่รู้ว่ายังเป็นสายยางอยู่ต้องเป็นสายทักเลย
เออยังเป็นสายยางอยู่ต้องใส่ทัก
ติด
อย่าเลยไปทำงานก่อนเดี๋ยวเจ๊ด่าเอา จะบอกว่าสมบูรณ์มากรถมันอะสมบูรณ์มากแล้วก็เดินลึก ขับดีเลยอะ แล้วก็เสียงนี้คือแบบว่านุ่มนวลแต่วิ่งอะเออ นุ่มนวลแบบวิ่งแบบผู้ดีผู้ดีแต่รถแรงเออ
สมบูรณ์แล้วเนี่ยแปดเกียร์ครบ
เออ สมบูรณ์แล้ว
ใช้ได้ทุกเกียร์เลย
มี torque ทุกเกียร์
เดินลึก
เดินลึก
หัวแรงท้ายเดินลึกอืม ซี เอส เค เกียร์ แซด เอฟ
เออเท่เลย ซี เค เกียร์ แซด เอฟ
บายเกลเด็กเฮีย เด็กเฮีย เมียเมียเมียด่าได้ลงจริงเลย
เอาใส่เกียร์อะไร เกียร์อะไร
เกียร์เกลอะไรของมึงวะ
เกียร์สองอ้าว โอ้ โอ้เอ๊ะ เอาหาเกียร์เอา
มา
เออ หัวจะปวด เออ เทอร์โบระเบิดลูกเดียวแหละเจ้าของนั่งเครียดเลยว่าศูนย์เจ็ดยังระเบิดจะเอาอะไรใส่ก็บอกว่าเอาเทอร์โบเดิมนี้แหละใส่
สุดแป้ไงสัตว์
เออ โหสี่สูบแม่งใส่สูตรแปดไปไง
อืมได้เหมือนกันนะ
โหดไป
นี่หนึ่ง
เออ เอฟจะชนกลวยเขาอีห่า ตั้งลำออกเลยเป็นไง
นี่หนึ่ง
อันหนึ่ง สอง สามเอา โอ๊ย
โอ้โหเยอะ
รถแม่งกระโดดเลยอะออกกระเด้งเลยโอ๊ยพอ ตั้งลำออกเลยอะ
กล้า กล้ากดเยอะว่ะให้เจ้าของมากดนี่มันแค่กดพอดีพอดีนะไม่ได้กดเยอะ
เออเน่ มันกดเยอะด้วยให้เจ้าของมันกดเองให้เจ้าของมันกดเอง
เจ้าของมากดเองโอ้โหยังพลาดไม่ออกเลยเนี่ย
เออ ผ่านตีนได้ก็อยู่ได้ยาวๆแล้วว่ะ มันไป โอเควันนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ เท่านี้ก่อนเอ่อฉีกกฎ เปลี่ยนความคิด
ซีเอสเคเกียร์แซด
อ่า
เอฟ
เปลี่ยนความคิดของหลายๆคนที่อยากจะ เอ่อลองใช้เกียร์ แซด เอฟ อยู่ในสี่สูบเอ่อบางคนบอกว่าใส่ไม่ได้วางไม่จบใส่แล้วขับไม่ได้นี่ดูคันนี้เลยใส่ได้สมบูรณ์สวยด้วยแรงด้วยแล้วก็วิ่งแบบแรงแบบผู้ดี เออหัวได้ท้ายเดินคือท้ายนี่เดินลึกมากบอกเลยฉีกกฎไปเลย มันทำแบบว่าอยากแปลกต้องแตกต่างจริงๆเออจะบอกว่าจบ มันมันทำตอนเนี้ยจบเลยสมบูรณ์ทุกอย่างเลยรถมันเนี่ย สวยสวยด้วยแรงด้วย ขับสบายด้วยดูดิ โอเคฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ